สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณหนูทรายนะคะ วันนี้ทรายจะมารีวิวของทุกอย่างสิบบาทอีกแล้ว หายไปนานมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แต่บอกเลยว่าซื้อของที่ร้านเนี่ยอย่างต่อเนื่อง จนมันมีจุดหนึ่งที่ถึงจุดอิ่มตัวแล้วเราก็รู้สึกว่า เหมือนจะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วนี้ก็จะกลับแล้วแต่ตอนนี้ก็เอ้ยแม่แวะไปดูร้านทุกอย่างสิบบาทจะหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย ไม่อยากได้อะไรเลย แค่จะไปดูเฉยๆ
แต่ได้ของมาสิบเก้าชิ้น เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มเอานะว่าจะอันไหนดีนะ อ่ะมาที่ตะกร้านี้ก่อนละกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่อุดท่อนะคะ ในหนึ่งแพ็คจะมีสองชิ้นนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นนิ่มๆอย่างนี้นะคะ เอาไว้แบบว่าอุดฝาท่อหรือว่าอุดซิงค์ล้างจาน ซึ่งอันนี้ทรายเอาไปใช้แล้วหนึ่งอันนะคะ ที่พื้นห้องน้ำแต่ปรากฏว่า อืมสำหรับพื้นห้องน้ำน่าจะยังไม่ work เพราะว่าพอเราอุดไปอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าขอบน้องเขาจะบางมากอะทุกคน คือมันบางมากเลยนะ แต่ว่าน้ำอะมันเหมือนแบบมันต้องรอให้น้ำปริมาณแบบล้นจริงๆแล้วมันถึงจะเข้าไปในรูอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันก็จะติดตรงเนี้ยไม่ระบายออกนะ ก็เลยเออมันน่าจะเหมาะสำหรับซิงค์ล้างจานหรืออ่างล้างหน้ามากกว่านะคะ เพื่อกรองเศษผมแต่ใดๆแล้วก็คือน่ารัก มากันที่ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสองชิ้นจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ซื้อตะกร้าแบบนี้นะคะ ในร้านทุกอย่างสิบบาทสาขาเดอะมอลล์เนี่ยเขาจะมีเป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ หลากหลายทรงมาก
เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งใช้ในห้องน้ำทั้งใช้ใส่ของอะไรเงี้ยรวมไปถึงแบบที่ใส่ปากกาด้วยอะที่เป็นกระบอกใส่ปากกาอะไรอย่างงี้นะคะ
ตัวนี้ก็ขนาดประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะเอามาใส่อะไร แต่ว่าเหมือนแม่จะซื้อทุกรอบเลยนะคะ พลาสติกแน่นหนาเด้อ ไม่ก้องแกงเด้อ ดูจากในวิดีโอได้เลยนะคะ เนี่ย แน่นหนานะคะ ไม่ก้องแกงไม่บอบบางนะคะ ใครกำลังหากระถางต้นไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะ ก็แนะนำให้ไปดูร้านนี้เลยค่ะ มาที่ชิ้นที่สี่อันไหนดี อันไหนดี อันไหนดีปุ๊บเป็นถุงเท้าสุดน่ารัก หลากหลายลายเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะ รอบนี้ทรายซื้อมาสองคู่เป็นลายหัวใจกับลายจุดนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบถุงเท้าข้อสั้นนะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาจะมีถุงเท้าหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็เวียนเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเป็นช่วงคริสต์มาสเทศกาลอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่าลายแบบกวางเรนเดียร์อะไรด้วยนะ ซึ่งทรายซื้อประจำเลยนะคะ ทุกคน
อ๋อลืมบอกว่าของทรายเนี่ยทรายเป็นคนเท้ายาวมากประมาณเบอร์สี่สิบเบอร์เจ็ดครึ่งเบอร์แปดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็บอกตามตรงว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เท้าสั้นมากกว่านะคะ
แต่ว่า ด้วยลายก็ซื้อทุกทีที่เจอค่ะ อันที่หกแล้วขอหยิบมาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็คือสมุดนั่นเองค่ะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ ลายน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิเป็นสมุดปกอ่อนนะคะด้านในก็จะเป็นแบบ ลายเส้นแบบนี้นะคะมีหลายขนาดขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีขนาดเล็กกว่านี้ก็มีนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเวียนลายกันไปแต่ว่าสมุดที่เป็นลักษณะปกอ่อนแบบนี้มีขายเรื่อยๆมีขายตลอดเลยแล้วก็หน้าปกเนี่ยนอกจากจะมีลายน่ารักน่ารักแล้วก็มีคำคมภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะอย่างเล่มนี้เขียนว่า never let go of your dream นะคะนี่น่ารัก
แม่กล่าวไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยหน้าหน้าเหมือนนางนะคะ ก็โอเคเราก็จะพยายามเข้าใจนะคะ
ต่อไปอันนี้เป็นสมุดของทรายเองค่ะเอ่อเป็นปกเขียนว่า Happy New Year นะคะก็กะว่าปีใหม่นี้จะได้ใช้เนาะอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงปีใหม่แล้วด้านในก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ชิ้นที่แปดแล้วค่ะกิ๊บดำเย่ ตัวนี้นะคะเป็นกิ๊บดำคือที่ผ่านมาร้านทุกอย่างสิบบาทอ่ะเขาจะมีกิ๊บดำขายแต่ว่าจะมาในลักษณะของแบบว่ากระดาษแล้วก็เหน็บๆเหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดนะคะแต่รอบนี้ชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบว่าเป็ดเป็นกล่องนะคะแล้วก็เปิดมาแบบนี้ เห็นไหม คือมันทำให้เรามีที่เก็บนะคะแล้วก็มีกล่องใส่ไปเลยโดยไม่ต้องไปหากล่องมาใส่เพิ่มเนาะเราจะได้กิ๊บดำไม่หายนะคะตัวนี้ก็สิบบาทเช่นกันจ้า ชิ้นที่เก้าแล้วนะคะเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจอันนี้ของคุณแม่ค่ะคือตอนแรกนางก็คิดว่านางจะเอามาห้อยกุญแจแบบเฉยๆเนาะแต่ว่าปรากฏว่าน้องเนี่ยสามารถแบบว่าขยับมือขยับแขนขยับหัวแล้วก็สามารถนั่งได้ด้วยเด้อรองเท้าก็สามารถถอดเล่นได้ด้วยเด้อ นี่ถอดรองเท้าได้ด้วยอะไรด้วยนะคะก็คือถ้าใครจะซื้อไปให้น้องหรือว่าแบบให้เด็กเล่นอะ คือสิบบาทอะทุกคนแล้วก็มีสามารถแบบห้อยเป็นพวงกุญแจได้ด้วยแบบนี้นะคะน่ารักอย่างต่อเนื่องกับชิ้นที่สิบค่ะอันนี้ภูมิใจนำเหนอมากเป็นพวงกุญแจรูปคัพเค้กแล้วก็จริงๆมีหลายลายมากเลยนะตัวนี้จะเป็นแบบสายวัดค่ะ แล้วก็เป็นสายวัดแบบนี้นะคะมีทั้งนิ้วแล้วก็เซนติเมตรเลยแล้วก็จะมีปุ่มแบบนี้นะคะกดข้างหลังก็จะเก็บอัตโนมัติแบบนี้ซึ่งช่วงนี้นะคะจายกำลังลดความอ้วนอยู่ก็เลยต้องการสายวัดพกติดตัวไว้นะคะสำหรับวัดสัดส่วนในทุกอาทิตย์ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะดูแบบว่าการลดความหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจของทรายนะคะ เพจ KHUNNUSAI แล้วก็เอ่อ ไอ จี นะคะ KHUNNUSAI หรือว่าทุกช่องทางเลยก็จะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description box นี้นะคะฝากด้วย คือตอนโควิดกินเยอะค่ะเลยอ้วน
ชิ้นที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นน้องอุ๋งอุ๋งนะคะเป็นทิชชู่เปียกอุ๋งอุ๋งนะคะซึ่งอันนี้คุณแม่เป็นคนซื้อนะที่ชื่อยี่ห้อว่าชิรุชิรุเหรอ สูตรอ่อนโยนกลิ่นหอมสดชื่นนะคะเดี๋ยวเราจะลองแกะมาหนึ่งอันเลยละกันนะว่ากลิ่นหอมสดชื่นจริงไหม อืมกลิ่นเป็นกลิ่นเหมือนผ้าเย็นที่แจกตามโรงแรมแต่กลิ่นอ่อนกว่าหน่อยนึงนะคะแต่ใดๆแล้วก็คือแพ็กเกจน่ารักเวอร์เดี๋ยวให้ดูตัวขนาดนะคะ ขนาดก็โอเคเลยนะขนาดมาตรฐานทั่วไปนะคะ Baby Wipe แล้วก็เนื้อผ้าเนื้อกระดาษเนี่ยมีความนุ่มนะโอเคเลยมียี่สิบห้าชีทนะคะก็คือยี่สิบห้าแผ่นนั่นเองค่ะก็ถือว่าคุ้มค่านะในราคาสิบบาทชิ้นที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ยุค New Normal นะคะ หลังจากที่ขวดสเปรย์เนี่ยขาดตลาดกันไปช่วงหนึ่งเลยนะ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็เป็นขวดสเปรย์แบบนี้นะคะทรายกะว่าจะเอาไว้สำหรับใส่แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้พกติดตัวนะคะ ซึ่งมีหลากหลายลาย แล้วก็แพ็กเกจดูดิ คือน่ารักมากเลยอะแล้วก็มีลายที่เป็นแบบแนวมินิมอลนะคะ เรียบๆ แล้วก็มีหลายหลายขนาดด้วยนะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปเลือกซื้อดูนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เอาไปใส่แอลกอฮอล์ใช่ไหมเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยเรียนเนี่ยใส่เอาขวดพวกนี้มาใส่น้ำแร่ค่ะ แล้วก็ฉีดหน้าหรือว่าใส่ essence ตัวที่เราชอบนะคะ พกติดตัวไว้ฉีดหน้าระหว่างวันค่ะ อันนี้ก็เลิศนะคะ ต่อไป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 กล่อง box beauty แบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบอะคริลิกใสนะทุกคนสำหรับใส่ลิปสติก หรือว่าน้องๆนักเรียนจะเอาไป adapt แบบว่าใส่เครื่องเขียนก็ได้นะคะ ก็คือมีความแข็งแรงทนทานเหมือนกับของราคาแพงที่เราเคยซื้อเลย คือร้านราคาแพงจะขายอะคริลิกลักษณะเนี้ยแพงมากเลยนะ แบบ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน up นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีขนาดเล็กขึ้นมาหน่อย แต่ว่าทรายก็อาศัยว่าเราซื้อหลายอันเอานะ อย่างอันเนี้ยทรายซื้อมาทั้งหมดสามอันนะคะ คุณแม่หนึ่งอันทรายสองอันเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย แข็งแรงเลยเด้อทำเล่นไป เจ้าจุกที่อยู่บนหัวนี้นะคะ ก็คือสองเส้นสิบบาทนะคะ โดยที่ เส้นแรกเนี่ยคือน้องเขาจะมาคู่กันหลากหลายลายเลยมีให้เลือกนะคะ ก็มาคู่กันสองเส้น แต่ว่าเส้นนี้ติดอยู่บนหัว แต่อีกเส้นหนึ่ง น้องน้องสลายตัวเองหลุดไปแล้วอะคือแกะจากแพ็คมาน้องก็อ้าว ลาก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวก็ต้องไปสู่การซ่อมแซมกันต่อไปนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเราให้อภัยเพราะราคาน่ารักมากนะคะ นี่น่ารักเห็นไหมเอาละค่ะ ปล่อยเบอร์เลยแล้วกันนะคะจำไม่ได้ว่าชิ้นที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นตะกร้าของทรายเองนะคะ ก็สีขาวค่ะมีหลากหลายสีแล้วก็เนี่ยเนื้อหนานุ่มไม่กองแกงเลยนะทุกคนก็คือกะว่าจะเอามาใส่แบบว่าเครื่องสำอาง cleansing พวกขวด cleansing อะไรอย่างเงี้ยก็คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะคะ ก่อนจากกันเอาใจน้องๆนะคะ ด้วยเครื่องเขียนกันบ้างเนาะเอ่อรอบนี้ทรายซื้อเป็นปากกายี่ห้อ เอ็ม แอนด์ จี นะคะ ลายน้องมิฟฟี่นะ นี่แบบนี้นะคะเอ่อขนาดหัว ศูนย์จุดสามแปด นะคะ แล้วก็ลายอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นปากกาที่ส่วนใหญ่จะเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะไปดูเนี่ยก็เลือกดีๆนะ ถ้าอยากได้หัวเล็กก็ดูที่เป็น ศูนย์จุดสามแปด นะคะ อันที่เป็นดีไซน์น่ารักเก๋ๆก็มี ส่วนตัวนี้เป็นลายแบบยี่ห้อเอ่อ เอ็ม แอนด์ จี เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่เป็นลายหมาชิบะ จะเป็นแบบดินสอกดอะแบบเนี้ยทุกคน แต่ว่าดินสอกดเป็นไส้ใหญ่เห็นปะ เออ แล้วตอนนั้นเราทรายก็ไปถามพนักงานที่แคชเชียร์นะคะว่า เฮ้ย แล้วไส้แบบนี้จะมีขายหรอ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีขายที่ร้านสิบบาทเนี่ยแหละ แต่ว่าให้คอยมาดูนะคะ ความพิเศษก็คือเป็นแบบกดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อกบเหลาตรงเนี้ยที่ว่าคอยรับไอ้ตรงนี้สำหรับเวลามันทู่นะคะ ก็เอ่อสามารถเหลาให้แหลมได้นะ แบบนี้ก็คือ ดึงออกมานะคะ แล้วก็เหลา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 อย่างนี้ได้เลยเนาะก็ลองดูค่ะ คือเหมือนเป็นการย้อนวันวานเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆ ตอนสมัยอนุบาลอย่างเงี้ย คือคนอื่นอ่ะชอบซื้อดินสอกดที่เป็นแบบกดๆแล้วก็เป็นเส้นเล็กๆอะค่ะ เป็นดินสอกดมาตรฐานทั่วไป แล้วเวลาทรายไปร้านเครื่องเขียนอะทรายชอบซื้อไอ้แบบเนี้ย แล้วมันจะสมัยก่อนนะคะ ราคามันแพงมาก
เออมันจะราคาปรับมานะคะหกสิบห้าบาทหรืออะไรอ่ะมันจะแพงกว่ากว่าเพื่อนเขาอ่ะแต่ดีไซน์มันก็จะแท่งใหญ่แล้วก็แบบวิลิศมาหราอย่างเช่นแบบว่าเป็นรูปอ่าอวกาศก็จะด้ามสีม่วงอ้วนๆเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นไอ้ตรงกบเหลาเขาก็จะเป็นแบบหัวลูกโลกอะทุกคนคือแบบมันล่อตาล่อใจเด็กอย่างอีฉันมากนะคะแล้วก็
สองวันหายสามวันหายนะคะ
ซื้อตลอด
จนหลังๆนะคะ ดิฉันก็เลิกใช้ดินสอแบบนั้นไปไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ หายตลอดค่ะเอาละค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิบเก้า ชิ้นในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็คือทุกอย่าง สิบ บาทจริงๆนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกับคลิปของเบ็ดเตล็ดจุกจิกแบบนี้นะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย